วันชัยช่วยคลายปมให้ผมฟังหน่อย
ครับ
การที่เขาทำสัญญากัน แบบนี้
อ่า
บอกว่าเอาเงินไปหมื่นหนึ่ง
เออ
แล้วก็ ดอกเบี้ยจ่ายในลักษณะที่มามานอนด้วยสองครั้ง เออ
<laughs>
สัญญาอย่างนี้เนี่ยบังคับได้ไหม
ถ้ามีข้อตกลงแบบนี้ชัดเจนนะ
ครับ
สัญญานี้ใช้บังคับไม่ได้เลย
เพราะอะไร
เพราะมันเป็นข้อตกลงที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี
อืม
ผมก็แนะนำให้คุณผู้หญิงหรือเด็กนักเรียนนักศึกษาถ้ามีเสียหรือไอ้หัวงูคนไหนทำสัญญาและมีข้อตกลงอย่างนี้ เบี้ยวเลยครับอาจารย์ครับ
อืม
สัญญาฉบับนี้ใช้ฟ้องร้องอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับนะ และที่สำคัญลักษณะที่เป็นข่าวเนี่ยอาจารย์
อืม
ที่มันมีการเอาเด็กมานอนด้วย น่าจะมีความผิดตามกฎหมายนะ
ผิดตรงไหน
ถ้าพฤติกรรมเนี่ยถึงขนาดบอกว่าเธอ จะยอมชำระหนี้หรือไม่ชำระ
อืม
ถ้าไม่ชำระฉันจะจัดการกับเธอ
อืม
จะฟ้องร้องบีบบังคับเธอ
อืม
ในที่สุดเนี่ยเด็กอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดบางคนก็กลัว
อืม
ฉันจะไปแจ้งความนะบางคนก็ขู่ไปอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
ลักษณะอย่างนี้ทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องยอมจำนน
อ๋อ
พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยในทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นการข่มขืนได้นะอาจารย์
ไม่จำเป็นต้องจับมัด
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังข่มขืน
ไม่จำเป็นต้องใช้มีดไม่จำเป็นต้องเอาหมัดตุยท้อง
อ๋อ
แค่บอกว่า จะยอมหรือไม่ยอมฉันจะเอาตำรวจจับนะ
อืม
ผู้หญิงต้องยอม
เป็นการสร้างสถานการณ์สร้างสภาวะ
อ่า อ่า
ที่ข่มขืนหรือบังคับให้ต้องยอม
อ่า อ่า ครับหรือจำจำยอมไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาก็มีนะ
อืม
แกอยากให้สามีกลับบ้านใช่ไหม
ครับ
ให้ผัวกลับมาใช่ไหม
อืม
ฉันจะทำพิธีลงนะหน้าทองเสน่ยาแฝด
อืม
แต่ฉันจะต้องมีการเจิมก่อนนะ
อ่า
ต้องให้ฉันร่วมหลับนอนก่อนนะ
<laughs> อ๋อ
ผู้หญิงยอมเข้าอย่างนี้ก็ข่มขืนครับอาจารย์
ศาลตัดสินมาแล้วว่าอย่างนี้เนี่ยข่มขืน
มา ครับเพราะไม่ได้เกิดขึ้นจากการสมัครใจจริงๆ
อ๋อ อืมเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะถูกฟ้องและจะโดนโดนโดนกรณีข้อหาว่าข่มขืนเนี่ยเป็นไปได้
อืม ไปได้และที่สำคัญที่สุดเด็กตามข่าวบอกอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
ครับ
ถ้าต่ำกว่าสิบห้าลงมาแม้เด็กจะยอมพร้อมใจเลย ก็ยังโดนข้อหาชำเราเด็กและโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ด้วยแม้เด็กจะยินยอมพร้อมไปเข้าโรงแรมด้วยก็ตาม
อืม อ๋อ
ไปไม่รอดครับและเอาไปขายบริการคนอื่นต่อ
อืม
เป็นธุระจัดหาโทษจำคุกเป็นสิบสิบปีเชียวละ
อ๋อ แล้วถ้าไปคำนวณว่าการไปเป็นธุระจัดหาอันนี้เพื่อมาขัดดอกคำนวณแล้ว มันคิดดอกเบี้ยแพงเหลือเกินอันนี้จะถือได้ไหมว่าคิดดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนด <laughs>
<laughs> ก็ดอกเบี้ยเขากำหนดแค่ร้อยละสิบห้า แต่คุณเอาไปขัดดอกครั้งหนึ่งคิดเป็นตัวเงิน สามพัน ห้าพัน สามพัน ห้าพัน
เออ
เนี่ยก็ถือว่าเป็นการคิดดอกเกินอัตราเพราะใช้หลายดอกเหลือเกินครับ <laughs>
<laughs> จริงๆแล้วดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีใช่ไหม
ครับผม
พูดง่ายๆว่าถ้าเป็น เป็นต่อเดือนเนี่ยมันก็ประมาณห้าสลึง
ห้าสลึงครับ
เท่านั้น
หมื่นหนึ่งก็น่าจะพันกว่าบาทอะไรประมาณนั้นเท่านั้นเองต่อปีแต่ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
อ๋อ
ผมว่าใครก็ตามเนี่ยถ้าเป็นนายทุนปล่อยกู้
อืม
และกระทำในลักษณะเอาผู้หญิงเนี่ยมาเป็นการชำระหนี้เงินต้นก็ดี
ครับ
ชำระดอกก็ดีเนี่ยผมถือว่าเป็นการกระทำที่ พูดง่ายๆว่ากดขี่ข่มเหงกับผู้หญิง
อืม
และที่สำคัญที่สุด ขัดทั้งกฎหมายขัดทั้งศีลธรรมอันดี
อืม
และผู้หญิงเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือสาวโรงงานถ้ามีพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยอาจารย์ครับ มันจะทำให้เกิดความเคยชิน
ครับ
แล้วก็จะก้าวเข้าไปสู่วงการของการค้าประเวณี เพราะคนเนี่ยมันกล้าเริ่มทำตั้งแต่ต้นครั้งแรก
อืม
ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นเป็นผู้หญิงที่ติดต่อคนอื่นมาอยู่ในเครือข่ายนี้ และก็อาจจะกลายเป็นเอเย่น
อืม
ชั่วเนี่ย มันเริ่มจากเล็กครับอาจารย์
ครับ
แค่ครั้งเดียว อาจทำให้คุณต้องเข้าไปอยู่ในวังวน ของการค้าประเวณีครับอาจารย์
และถามจริงถามอีกนิดหนึ่งเถอะปมนี้น่าสนใจว่า แล้วคนถ้าผู้หญิงเขามานอนขัดดอก แล้วอาจารย์มองว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายจะถือได้ไหมว่าไปร่วม คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการไปท่องเที่ยวไปเที่ยวโสเภณีผู้ชายก็มีความผิดถูกไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
อย่างนี้จะถือว่าผู้ชายมีความผิดไหม
แน่นอนเลยครับอาจารย์ เราไปซื้อประเวณีกับเด็กเนี่ย อายุสิบห้าไม่เกินสิบแปดปี
อืม
หรือไปสถานบริการอายุระหว่างสิบห้าไม่เกินสิบแปดจ่ายตังครบถ้วนถูกต้อง
อืม
เชื่อไหมครับว่าอาจารย์มีโทษจำคุกระหว่างหนึ่งปีถึงสามปี
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเด็กต่ำกว่าสิบห้าลงมา จ่ายเงินครบถ้วนถูกต้อง
อืม
ก็ถือว่าเป็นการซื้อประเวณีเหมือนกันมีโทษจำคุกสองถึงหกปี
อ๋อ
โคแก่กินหญ้าอ่อนไอ้เฒ่าหัวงูต่างๆต้องระวังนะแม้จะซื้อในสถานบริการเขามาส่งถึงห้องก็ตาม คุกมาเยอะแยะแล้วครับอาจารย์
จะถือว่าเป็นการพรากผู้เยาว์ชำเราเด็กด้วย
นั่นแหละ
แม้จะเป็นขายบริการก็ตาม
ถูกต้องครับ
ถ้าต่ำกว่าสิบห้าแล้วคุณโดนแน่นอน
แน่นอนเลยล่ะครับอาจารย์
อ๋อ
มาหลายคนก็โดนต่างกรรมต่างวาระอาจารย์ก็เคยเห็นไม่ใช่หรือ
สวรุ่นเดียวกับผมใช่ไหม <laughs> เคยเป็นรองประธานสมัยนั้นด้วยใช่ไหมอ๋อหมายความว่าถ้ามาต่างกรรมต่างวาระ
ฮะ
พามีคนเอาจัดหาเด็กที่ต่ำกว่าสิบห้าปีมาหลายคน
ครับไอ้นั่นคนหนึ่งเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอีกคนหนึ่ง
โอ้
พรุ่งนี้ไปตรวจงานเสร็จกลับมาห้องส่งมาอีกคนหนึ่ง
อ๋อแล้วเอามาเอาเอาโทษมาบวกกันด้วยใช่ไหม
บวกหลายกรรมเลยครับต่างกรรมต่างวาระครับ
เด็กแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะ
ครับนั่นแหละครับ
โอ้
ไม่ใช่ต่างกรรมอย่างเดียวยังมีเวรมาด้วยครับ
อ่าเสียดายเราเรามีเวลาเท่านี้เองนะครับถ้างั้นเราไปดูว่าเรายังมีปมที่เหลืออยู่อะไรบ้าง
ครับ ครับ
สิ้นปีนี้สวสรรหาจำนวน เจ็ดสิบสี่ คนจะหมดอายุงานลง ทำให้ต้องมีการสรรหาขึ้นใหม่ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วรรคสอง ว่าด้วยสมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภา มีกำหนดคราวละ หก ปี นับแต่วันเลือกตั้ง หรือวันที่คณะกรรมการเลือกตั้ง ประกาศผลการสรรหา แต่สวสรรหาชุดนี้เพิ่งครบ สาม ปี ทำไมถึงหมดวาระ
แหมอาจารย์วันชัยครับเสียดายว่าที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีเวลาออกอากาศเพียงแค่ห้าสิบนาที
โอ้โหน้อยมาก
ตกลงก็เลยได้ปมแค่นี้เอง
ครับ
ท่านผู้ชมที่สนใจที่จะชมปมถัดไปซึ่งไม่เหมือนกันกับที่ออกทางช่อง สิบเอ็ด
โอ้
ก็ต้องไปติดตามวันอังคาร
ครับ
ที่ เอ เอส ที วี
ครับ
ในรายการรู้ทันประเทศไทยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หกโมงครึ่งตอนเย็น
เต็มเต็ม
อันนั้นเต็มๆนะครับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ